ตักอวกาศที่ไม่มีกลุ่มควันตักเข้าไปนะฮะตักตักแล้วก็ครอบศีรษะดึงลงมาให้แนบกับ ตัวเรานะครับเพื่อไม่ให้อะไรฮะไม่ให้กลุ่มควันต่างๆเล็ดลอดเข้าไปข้างในได้ครับนี้ก็สามารถที่จะเดินออกไปที่จากจุดที่มีควันได้นะครับอย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม นาทีแล้วก็เอาออกมาใหม่
ที่เราอยู่ในห้องน้ำครับผ้าเช็ดมือต่างๆนี้เราสามารถนำมาดัดแปลงใช้ในการป้องกันและหลบหนีจากควันไฟได้อย่าลืมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนจะเสียชีวิตจากการสำลักควันก่อนนะครับแล้วหมดสติแล้วก็ค่อยโดนไฟคลอกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวรอดจากกลุ่มควันให้ได้ครับ ผ้าเราเนี่ยนะครับใช้งานได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะผ้าขนหนูนะครับก่อนใช้เทน้ำลงไปบนผ้านะครับแล้วบิดให้มันหมาดทำไมต้องเทน้ำลงไปทราบไหมครับ เพราะว่าน้ำจะทำให้ใยผ้ากระชับขึ้นแล้วน้ำจะยังเป็นช่วยตัวกรองควันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเสร็จแล้ว ถ้าพับแบบสี่เหลี่ยมเนี้ยนะครับให้เอาด้านที่เป็นมุมแหลมนะครับขึ้นมาปิดในลักษณะนี้นะครับเพราะปิดอย่างเงี้ยมันสามารถปิดขึ้นมาได้ถึง หัวคิ้วสองข้างใช่ไหมครับแล้วตาเราก็จะสามารถมองเห็นได้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่รีบมากก็จะจับมาอย่างนี้ปิดอย่างนี้เลยอ่าถามว่าถูกไหมครับ ถูกแต่ไม่ทั้งหมดนะครับถ้าปิดแบบนี้มันปิดได้แค่ปลายจมูกนะครับควันยังสามารถได้รอดเข้าไปได้นะครับต้องขออภัยโดยเฉพาะบางท่านที่โมดิฟายจมูกมาใหม่ๆนะครับแหลมเปียบเลยนะครับเสียเปรียบนะครับอ่าเขาจึงให้ใช้แบบนี้นะครับแล้วทำไงต่อครับ อ่าถ้ามาแบบนี้แล้วนะครับ ปิดเสร็จแล้วครับให้ชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งไว้นะครับทิ้งน้ำหนักลงที่เท้าหลังครับทิ้งน้ำหนักที่เท้าหลังใช้เท้าหน้าเป็นตัวกวาดไปครับครับทิ้งหลังไปทำไมต้องใช้เท้าหน้ากวาดครับ เพราะว่าในกลุ่มควันเราไม่ทราบว่าด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางหรือไม่หรือเป็นพื้นที่ต่างระดับหรือไม่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน แล้วทำไมต้องชิดผนังครับ อ่าสังเกตไหมครับคนจะเสียชีวิตอยู่ที่ไหนครับ กลางห้องนะครับเพราะว่าอะไรหลงในกลุ่มควันและเดินเป็นวงกลมครับจนอากาศหมดแล้วหมดสติแล้วก็โดนไฟคลอกทีนึงแต่ถ้าชิดผนังไปปุ๊บอ่ามืออาจจะไปสัมผัสอ่าลูกบิดประตูหรือหน้าต่างก็สามารถเปิดออกออกไปได้เขาจึงให้ชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งไว้นะครับผ้านี้สำคัญครับสามารถดัดแปลงใช้งานได้ครับ
หรือหรือยังไงนิดเดียวก็ช่างขอให้ใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นนะครับเพราะอะไรฮะเพราะอุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย เราได้เร็วที่สุดนะครับถ้าเรามีถังดับเพลิง เจอเหตุเพลิงไหม้เอาถังดับเพลิงเข้าไปฉีดระงับระงับได้แน่นอนนะครับ
นี่ต้องให้คนนี้
เดี๋ยวให้ น้องเขาสาธิต
ได้
นะ ครับอันดับแรกหมุนสลักนะครับหมุนสลักนะครับนะจับที่คัน ด้ามของกระบอก หัวฉีดนะครับแล้วก็ไปฉีดที่ฐานของเพลิงอ้าว นะเข้าฉีดตัวนี้เข้าใกล้ๆเลยครับ ก็เห็นไหมฮะฉีดง่ายปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มี สิ่งสกปรกนะครับที่จะลอยฟุ้งกระจายเหมือนผงเคมี